สวัสดีครับ พวกเรา NIGMA GALAXY วันนี้จะมาเปิดกล่องเวิลด์ซีรีส์กันนะครับ
กาลีน่า
ของแรก อันนี้
โคตรเฟี้ยว
คือแบบทีมผมรักมากนะอันนี้
เปิดประมูลที่ 1,000
ตอนเช้าที่ใช้เวลากี่ชั่วโมง
นี่
ชาร์จทั้งคืน
สต็อกบอกว่า FR